บ้านเฮาให้โชค สวัสดีเอฟซีสู่ผู้สู่คนครับผม มาแล้วพี่น้อง ลาวพัฒนาของอาจารย์ฉลอง วันจันทร์ที่ 6 ตุลา 2568 ของอาจารย์ฉลองจับคู่บ่เข้าได้พี่น้อง ล่าง ไปบ่ฮอดไปบ่ถึง เข้าแต่เลขวิ่ง เลขวิ่งเข้า 8 อยู่พี่น้อง ล่าง จับคู่ก็มีแต่แค่ 85 เลขออก 86 เนาะพี่น้อง เลขมันออก 86 จับคู่ไม่เข้า ไปบ่ถึง ไปบ่ฮอด เลขบนออกกัน 654 เลขล่างออก 86 นี่เห็นบ่ เบิ่งของเพิ่น ส่วนบนนั้นบ่เข้าดอกพี่น้อง 0 ส่วนล่างนี่เข้ารีบเข้าวิ่ง 8 อยู่นี่ ล่างวิ่ง 8 นี่เข้าอยู่นี่ จับคู่ไปบ่ถึงพี่น้อง มีแต่แค่ 85 เลขออก 86 นี่พี่น้อง บ่เข้าก็คือบ่เข้าเนาะพี่น้องเนาะ หลุดก็คือหลุด ก็มีหลักฐานของเก่าให้เบิ่ง ไม่เข้าก็คือไม่เข้า หลุด จันทร์ที่ 6 วิ่งบน วิ่งบน 1 วิ่งบน 1 31 51 41นี่แหละพี่น้อง เพิ่นจับคู่ให้สามคู่เนี่ยเลขบนแต่ก็มีเลขสามตัวอยู่สองคู่เด้อพี่น้องเด้อ ส่วนเลขสามตัวนี่ สองคู่นี่แม่น6 5 1 5 3 1เลขหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อบ่แม่นเลขเจ็ด อันนี้คือสามตัวเน้นเด้อพี่น้องนี่ อันนี้สามตัวเน้น ส่วนสองตัวเน้นมานี่ 31 51นี่พี่น้อง 41นี่เป็นตัวรอง ที่จริงแล้วเลขกับ สามคู่เนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นแยกบนแยกล่างเด้อพี่น้องเด้อ วิ่งล่าง วิ่งล่างสอง สองวิ่งล่าง 25 26 27ถ้าพี่น้องมักรูดเลยพี่น้องรูดเลย ส่วนตัวเน้นนะพี่น้องเด้อ27 25 26เป็นตัวรอง พี่น้องเฮาแคปหน้าจอ ลาวพัฒนาอาจารย์ฉลอง วันจันทร์ที่6มื้อแลงใน สองทุ่มครึ่ง บนนี่เพิ่นให้วิ่ง1จับคู่ก็คือ 31 51 41ส่วนเลข3ตัวนี่มัน 651 531เพิ่นเน้น31 51อันนี้3ตัวเน้นได้อพี่น้องนี่531นี่เป็นตัวเน้น กลับตัวน้ำเด้อพี่น้องเด้อกลับตัวด้วย ล่างวิ่ง2 25 26 27เพิ่นเน้น25กับ27เอาล่างกับกลับน้ำเพื่อกัน พี่น้องเขาก็แคปหน้าจอเอา มักชอบตัวใดก็พิจารณาเบิ่งบ่มักเข้ากับพาน ขอบคุณอาจารย์ฉลองหลายๆครับผมเอาโชคมันกัน ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม